กิจกรรมไหว้ครู วันที่ สิบสาม กันยายน สองห้าหกหก ทำหน้าที่ถือพาน เพื่อทำความเคารพแก่ครูบาอาจารย์ และการแก้แสดงออก กิจกรรมสายรหัส วันที่ สิบสาม กันยายน สองห้าหกหก เพื่อทำความรู้จักกับรุ่นพี่ และทำความรู้จักกับรุ่นน้องสายรหัส กิจกรรมสิ่งสัมพันธ์เกมครั้งที่สอง วันที่ หก ตุลาคม สองห้าหกหก ทำหน้าที่เป็นผู้ร่วมกิจกรรม กิจกรรมทำซุ้มรับปริญญา วันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองห้าหกหก ทำหน้าที่ใส่เบบี้คริสตัลลงในขวด และได้ความสามัคคีในการทำงานร่วมกับผู้อื่น และหมู่คณะ กิจกรรมนิทรรศการ สหกิจชุมชนหลักเศรษฐกิจพอเพียง วันที่ สิบแปด ตุลาคม สองห้าหกหก ได้เยี่ยมนิทรรศการของรุ่นพี่ปีสาม กิจกรรมทำป้ายสแตนด์สิ่งสัมพันธ์เกม วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองห้าหกหก ทำหน้าที่ลงสีเช็คงาน เพื่อมีความสามัคคีกันในการทำงานร่วมกับผู้อื่น และเพื่อนในหมู่คณะ กิจกรรมจัดบอร์ดโปรเจคเจ็ด เกี่ยวกับวันอาสาฬหบูชา วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกหก ทำหน้าที่ตัดกระดาษและหาข้อมูล เพื่อเผยแพร่ให้แก่ผู้อื่น กิจกรรมจัดนิทรรศการเผยแพร่แนวคิดสำนักงานอัจฉริยะ วันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองห้าหกหก เพื่อนำข้อมูลไปเผยแพร่ให้แก่ผู้อื่น